เก็บกระเป๋า ออกเดินทาง สู่จุดหมายไม่ว่าใกล้หรือไกล ออกไปค้น ออกไปหา ศิลปินทั่วฟ้า เมืองไทยของเราจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีเรื่องราวมาเล่า ให้โลกนี้ได้รับรู้ จะหวานจะเขียนเล่นร้องจะขอตามไปดู พูดคุยเรื่องราวอย่างคนอารมณ์ศิลป์ ตลอนศิลป์
สวัสดีครับ วันนี้ผมและน้องเอกจะพาท่านผู้ชมมาพบกับงานศิลปะหลากหลายรูปแบบในรายการตะลอนศิลป์แล้ววันนี้เราอยู่ที่ขัวศิลปะ
หัวศิลปะ ก่อนจะไปชมงานศิลปะไปเสียเงินกับพวกผมดีกว่า
ป่าต่างเรายังมีอยู่เยอะ
ก็เพียบ จึ๊บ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 ลุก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 
วันนี้สองหนุ่มพู่กันเบอร์เล็ก เดินทางมายังจังหวัดเชียงราย มาเยี่ยมชมศิลปะที่เกิดจากความรัก ความสามัคคี การเกื้อกูลแบ่งปันกันในสังคมศิลปะของเหล่าศิลปินเชียงราย เพื่อดำเนินกิจกรรมทางศิลปะวัฒนธรรมในทุกมิติของจังหวัดเชียงราย อย่างเป็นกลางและเป็นระบบ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่วงการศิลปะในท้องถิ่นครับ นั่นก็คือขัวศิลปะนั่นเองครับ ขัวศิลปะได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดดเด่นสวยงามด้วยรูปทรงสถาปัตยกรรมที่ดึงดูดสายตาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นโครงการของกลุ่มศิลปินเชียงรายหลายแขนงกว่า 100 คน เพื่อจัดตั้งอาคารแสดงงานศิลปะให้เป็นรูปธรรม ขัวในภาษาเหนือแปลว่าสะพาน ดังนั้น ขัวศิลปะก็คือสะพานที่จะเชื่อมศิลปะสู่สังคมนั่นเองครับ
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับที่จัดแสดงภาพของขัวศิลปะ และภาพนี้คือภาพของอาจารย์ถวันดัชนี การสะบัดแปรงเป็นไงครับโอ้โหกระเด็นกระดอน ยังไงพี่
เจ๋งๆนะและนี่ด้านหลังพี่ภาพนี้เจ้าของภาพเป็นชื่อสโลแกนว่ามันคือศิลปะมันคือจิตวิญญาณจะเป็นใครไม่ได้ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ชื่อภาพครับช้างทิพย์เทคนิค
สุดยอด
woodcut ใครไม่รู้ว่าอาจารย์อ่ะ woodcut ได้คือแกะไม้อะครับ
ใช่
ไปเราไปชมผลงานชิ้นอื่นกันต่อมีอย่างอื่นน่าสนใจเยอะแยะเลยปะ
ลายเทคนิค ไป
เฮ้ยไม่ธรรมดา ภาพหลากหลายเทคนิคเลยนะเนี่ยหลากหลายสไตล์เลยเนี่ย นึกว่าศิลปินภาคเหนือจะเขียนคล้ายๆกันหมดโอ้โหก็เนาะ
นี่พี่อย่างภาพนี้เป็นไง
ภาพนี้สวยนะ
ภาพของใครเอ่ย
รัฐพันธ์ยอดรัก โลกสมมุติปากกาลูกลื่นบนกระดาษ
พี่เห็นไหม นอกจากจะเป็นปากกาลูกลื่นก็ยังมีสีน้ำ
เป็นสีน้ำเห็นปะที่ปล่อยฟู่
ใช
ฟู่เป็น่สีออกฟ้าม่วงๆนะ
เขาเรียกว่าเทคนิคผสม
ครับผม นี่เอกนี่ภาพนี้พี่สนใจภาพนี้
ปั๊บ มันคืออะไรครับพี่
มันจริงๆมันเป็นงานเหมือนก๊อปปี้พวกเมล็ดผลเนี่ยมันเหมือนภาพประกอบทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะแต่สวยนะเห็นปะ
อ๋อของ
ถ้ามีบ้านพี่ซื้ออย่างเงี้ยติดพี่ดูแล้วมันไม่ค่อยมีรายละเอียดมากแต่มันบอกเรื่องราวรายละเอียดไอ ที่มาของ เม็ดพืชเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ย
พี่จะซื้อเลยเหรอ <laughs>
20,000พอมีปะ
แหม ยิ้มผมใช่ปะ
ยิ้มก่อน
ไม่มีหลัก
แล้วเดี๋ยวเจอกันกรุงเทพให้
โอ้โหดอกร้อยละยี่พี่
โอ้แล้วหัวเราะด้วยดิแล้วยิ้มด้วยดิ <laughs> ดูดิเป็นภาพเกี่ยวอะไรอะ
โอ้
มองออกว่า
ช้างหันหลัง หรือเปล่า
ประมาณนั้น
ผมเห็นงวงอ๋อใช่ใช่พี่ช้างหันหลัง
บางครั้งศิลปินแบบให้เราคิดไงแล้วก็แบบบางคนคิดไม่เหมือนกันแต่ให้ความหมายแบบหลากหลายได้อะ
ใช่ ใช่
นึกออกปะ
ครับใช้ความรู้
แล้วแต่จินตนาการของเราด้วย
ใช่
คือการเพลิดเพลินในการชมงานศิลปะไงคือเราเอาจินตนาการเรามีส่วนร่วมด้วยบางครั้งนะ
อืม
คือแบบกำกวงแบบเอ้ยจะออกไปอย่างนี้หรือว่าจะเด่นไปด้านนี้คือว่าทำให้อยู่ตรงกลางไง
ครับ และอีกอย่างหนึ่งความรู้สึกของสีแป้ง
ใช่
ที่ตะบัดปึ๊บทีเดียว
กว่าจะตวัดอย่างนี้ได้นะต้องวาดรูปนี้เท่าไหร่
นี่พี่ drawing
ไอ้อย่างนี้สมัยเราเรียนเขาลงกระดาษบลูคใช่ไหม
ครับกระดาษบุ๊ก ถ้าตอนนี้ผมเรียกเขาเรียกว่ากระดาษนกกระจอก
ครับทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาเรียกอย่างนั้น
เอ้า
เขาเรียกอย่างนั้น
เอกนี่ภาพหนึ่งพี่ชอบภาพอะไรที่เบาๆติดพอไปติดบ้านแล้วรู้สึกให้อารมณ์แบบเหมือนผ่อนคลายพวกเราทำงานแบบเครียดๆบางคนทำงานเครียดๆไงทำงานในออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วไปติดแล้วให้มองแล้วรู้สึกผ่อนคลายไง
ครับ อื
ใช่ป่ะไม่ต้องวิ่งออกไปนอกบ้านหรือไปหาความสุขนอกบ้านไงบางทีเห็นป่ะ
ม ครับ
เนี่ยแล้วมีสื่อความหมายด้วยไอ้ชื่อภาพอะไรเนี่ย ยามหลับ
ยามหลับ
พ่อแม่ลูก
พ่อไม่มี
ไม่มีพ่อ
มีแต่แม่
มีแต่ลูก
แม่ด้วย
นะ ภาพรู้สึกแบบ มันเบาๆมันอ่อนๆอบอุ่นนะ
อบอุ่นนะพี่ แล้วก็ภาพนี้ ศิลปินใช้เทคนิคด้วยนะครับ
ครับผม
เช่นการปาดให้เป็นภาพนูนขึ้นมาแล้วก็เขียนภาพซ้ำภาพนี้เขาเรียกว่า
ใช่ใช่
เขียนน้อยจะได้มาก
เขียนน้อยจะได้มาก
คือได้จากการความรู้สึก
ไม่ใช่ขี้เกียจนะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าความรู้สึกผ่อนคลายเบาๆ
อ๋อ คือการตัดทอนมีความรู้เยอะมากแล้วก็คือการตัดทอนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนให้เหลือความสำคัญ
ใช่
ที่จำเป็น
แก่นแท้ของมัน
นะ เอกอันนี้มันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยมีหางด้วยอ่ะ โอ้ยด้านเนี่ยหัวอยู่ด้านนี้มองด้าน หาหลังให้กล้องใครจะไปรู้ว่าเป็นช้างเนี่ย
ป๊าดกว่านิดนึงตัวเบ้อเร่อแสดงว่ากินเยอะ
เหมือนปั้นไม่เสร็จเลยนะแต่นี่คือกำลังบ่งบอกว่าบางครั้งอะไรที่ไม่สมบูรณ์
ครับ
มันก็คือสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอะให้แง่คิดกับเราได้
ใช่
ถูกไหมสิ่งที่ไม่สมบูรณ์บางครั้งมันอาจจะสมบูรณ์ก็ได้
อืม
ถูกปะ เพราะคนเรามันมองไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมคนเราให้ความหมายไม่เหมือนกัน
ดูจากหัวช้างอันนี้ตึงนะแสดงว่าช้างตัวนี้กินจุ <laughs> นนพี่ชิ้นเอกของผมเล็งไว้แล้วก่อนกลับ อันนี้ เขาเรียกว่าคชสิงห์
โคชสิงห์
ครับ ทำไมเขาถึงเรียกคชสิงห์ ผมก็เพิ่งรู้มาจากอาจารย์ที่สอนลายไทย
อ่ะ
คชสิงห์ก็คือสิงห์ทรงเครื่อง ตัวเป็นสิงห์หัวเป็นช้าง
ผมเป็นช้าง
มีงาเขาเรียกว่าคชสิงห์เป็นไงครับดูแล้วอลังการน่าเกรงขาม
การแสดงงานศิลปะนั้นไม่ใช่เพียงการนำภาพหรืองานไปจัดวางเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการอธิบายความเป็นมาเป็นไปของงานศิลปะชิ้นนั้นๆด้วย ให้ผู้ที่รับชมได้รับรู้และเข้าใจถึงจินตนาการของศิลปินที่สร้างงานเหล่านั้นขึ้นมาครับ เพราะผู้รับชมงานศิลปะเหล่านี้จำนวนมากล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลทั่วไป อาจไม่มีพื้นความรู้ทางศิลปะ ดังนั้นการอธิบายให้ผู้ชมได้ซึมซับและเข้าถึงความคิดของศิลปินจึงมีความสำคัญมากครับ
จริงๆแล้วการวาดรูปสมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้พู่กัน
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้สีไม่จำเป็นต้องอยู่ใน
ใช่
เฟรมผ้าใบใช่ไหมอย่างนี้เขาเอาเหมือนเอากาวเหมือนเอา อะไรที่เป็นของเหลวเอามาแปะใช่ไหม
อาจจะเป็นกาวก็ได้พี่
มาทำเป็น texture
กาวลาเทค แล้วแต่ความคิดของศิลปินนั้นว่าจะสร้างสรรค์ผลงานมาอย่างไง
ครับผมขึ้นอยู่กับเลือกใช้วัตถุดิบที่เอามาทำงานศิลปะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
และก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ในช่วงนั้น
ที่เราเรียนมาคำว่าทัศนธาตุนะเส้น
อันนี้แส
สี รูปทรงอะไรพวกนี้ครับมันมีส่วนทำให้ เราอารมณ์ความรู้สึกเราก็หยิบยื่นตรงนั้นเอามาใช้ในงานศิลปะเหมือนอย่างที่เอกทำอ่ะ
ครับแล้วนี่ภาพอันนี้ล่ะพี่ ใครไปหยิบเฟรมที่ตกแถวไหนมาหรือเปล่า
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เหมือนเอาหลังผ้าใบอ่ะ <laughs> แล้วเอามาขึง
เออ
แล้วก็เอามาโชว์อย่างเงี้ย
เออ
แต่คิดว่าตัวศิลปินเองอ่ะ
น่า
ตั้งใจให้ทำให้เป็นอย่างนั้น
ใช่
ไม่ใช่แบบทำเพื่อเอามาส่งอย่างนี้เขาก็มีความหมายของเขาแหละครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็คือภาพผลงานของศิลปินที่มีส่วนร่วมในงานนิทรรศการขัวศิลปะครั้งที่2นะครับ
ผมกับพี่วังก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานของศิลปินเชียงรายและศิลปินอื่นๆอีกหลายท่าน และก็ภาพอบอุ่นมากสำหรับรุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับเรามาชมภาพบรรยากาศพิธีเปิดในงานเทศกาลขัวศิลปะครั้งที่2กันเลยนะครับ
ไปเลยเย้
ไปเลย
ภายในงานมีผู้คนมาร่วมงานอย่างมากมาย โดยมีศิลปินที่มีชื่อเสียงต่างให้เกียรติมาร่วมงานพิธีเปิดในครั้งนี้ครับ ขัวศิลปะเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะสร้างความหมายของศิลปะร่วมสมัย ภายใต้บริบทของสังคมไทย เพื่อให้ศิลปินอยู่ได้ มีศักดิ์ศรีในฐานะทรัพยากรบุคคลที่เป็นต้นทานทางศิลปะวัฒนธรรมของสังคม ซึ่งศิลปินหลายแขนง หลายวัย รวมตัวกันอย่างเหนียวแน่น มีความรักใคร่สามัคคี มีความเป็นพี่เป็นน้องกัน โดยมีแนวคิดที่ต้องการพึ่งตนเอง ด้วยการทำธุรกิจร่วมกันครับ
ตื่นเต้นครับวันนี้ศิลปิน
ใครที่ยังไม่เข้าไปดูงานนะคะเดี๋ยวเชิญชมการแสดงของคุณทิพย์จากสิงคโปร์นะคะ
หลายๆท่านที่เรารู้จักแล้วก็เป็นมือหนึ่งของเมืองไทย มารวมกันอยู่ที่นี่เยอะมาก
ครับถึงบรรยากาศรอบข้างจะหนาวในเมืองเหนือเนี่ยเนาะแต่แล้วก็อบอุ่นเพราะมีศิลปินหลากหลายมารวมอยู่กันที่นี่
หรือว่าใครที่หิวแล้วก็เชิญข้างในนะคะครัวศิลปินเรามีอาหารเลี้ยงรับรองทุกท่านนะคะ
ใช่รุ่นพี่รุ่นน้องมากันเยอะเลยครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้เดี๋ยวพวกผมจะเข้าไปดูในงานในนั้น
นิทรรศการขัวศิลปะครั้งที่ 2จะแสดงไปจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคม
แล้วก็จะไปสัมผัสตัวจริงๆตัวเป็นๆของอาจารย์หลายๆท่านที่เป็นฮีโร่กับ
ปีหน้านะคะก็ยังมีเวลาอีกเยอะเลยนะคะใครมีเพื่อนมีพี่
เราหลายคนเลย
ไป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 เดี๋ยวไม่ทัน
น้องนะคะชวนกันมาชมผลงานในครั้งนี้นะคะ
ไป โอเค เดี๋ยวเราเดินตามเข้าไปเลยนะครับ
และก็สามารถติดตามข่าวสารของขัวศิลปะได้ที่ Facebook
ที่จริง การรวมตัวกันของศิลปินนี้มีมานานแล้วครับมันไม่ใช่สมัยผมหรือว่าผมเป็นคนเริ่มต้นนะครับ ที่จริงการสั่งสมหรือว่าเมล็ดพันธุ์ที่มันงอกขึ้นมา เขาก็เรียกว่าดินดำน้ำชุ่มเนาะคือหมายความว่าเมล็ดพันธุ์มันก็จะมี ทุกที่ทุกวิถีมันจะมีเมล็ดพันธุ์ เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์มันก็จะงอกเยอะ คือหมายถึงผมหมายถึงว่า วิถีชีวิตของคนที่นี่มันเหมาะกับการทำงานศิลปะซึ่ง ยังไงก็คือศิลปินมันก็เยอะ มันมีไอดอลของมันมันมีผู้ทำ มันมีผู้ตามนะครับ เพราะฉะนั้นการเกิดของขัวศิลปะมันโผล่ของมันเอง มันเป็น ปรากฏการณ์ของมันเอง แต่ว่าพอดีผม เข้าไป ในความรู้สึกว่าผมมีอายุมากกว่าคนอื่นสักหน่อย ก็เลยเริ่มเป็นคนเริ่มต้นคนหนึ่งนะครับ เราก็ตั้งกองทุนเล็กๆแล้วทีนี้กองทุนเราจะทำยังไงให้มันเจริญเติบโตครับ ทำเลยหมายความว่าถ้าเราคิดมากไม่ได้ทำ มันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ คือเรารู้ว่า ศักยภาพหรือว่าวัตถุดิบหรือว่า พื้นฐานของเรานะครับภูมิของเรานี่มันมีอย่างนี้ครับมันพร้อม เราก็ไม่ได้คิดอะไรที่เกินเลย เราก็ทำเล็กๆแต่สวยงามครับ ก็รวมศิลปิน ด้วยกัน
ตอนนี้ผมก็อยู่กับศิลปินท่านหนึ่งผู้ซึ่งแสดงงานศิลปะชื่อพี่สุริยัน
สุริยันวงศ์จทาครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สุริยัน ไม่ทราบว่าแสดงงานบ่อยไหมครับ
ถ้าแสดงร่วมกับท่านอื่นก็ ถือว่าประมาณ10 กว่าครั้งฮะแต่ถ้าแสดงเดี่ยวก็นี่เป็น
ครับผม
เคยทำงานเคยแสดง2 ครั้ง
ครับ
เพราะหัวศิลปะเชียงรายถือว่าเป็นศูนย์รวมของงานศิลปะงานช่าง ที่ ทั่วประเทศนะฮะที่มารวมกันที่นี่ฮะเราได้เป็นส่วนหนึ่งของหัวศิลป์ก็ถือว่าดีใจมากครับผม
อืม อ๋อครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าดีนะครับที่มีโครงการมาเอางานศิลปะมารวมกันรวมกลุ่มกัน
ครับผม
แล้วก็มาจัดในที่นี้
ฮะฮะ
ครับผม
ครับวันนี้ก็มาเจอรุ่นพี่ที่เพาะช่างอีกคนนึงที่มาร่วมแสดงในงาน ขัวศิลปะ
ครับผม
รู้สึกยังไงครับพี่
ก็ดีใจครับวันนี้เจอรุ่นพี่รุ่นน้องครับก็คือรวมตัวกัน ทั้งทุกสถาบันนะครับแต่ว่าในฐานะที่ว่าเป็นคนเชียงรายครับก็รวมตัวกันมา
อืม ครับ
ร่วมดีใจครับที่สถาบัน หัวศิลป์เนี่ยรวมตัวเป็นพื้นที่แสดงออกของศิลปินหลายๆแขนงนะครับ
ความรู้สึกที่แสดงงานในขัวศิลปะรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่ารุ่นพี่ที่เป็นไอดอลของเราทุกคนนะครับเปิดพื้นที่ให้กับศิลปิน
ครับ
ไม่ว่า รุ่นหลังรุ่นเล็กรุ่นกลางอะไรเงี้ยมีพื้นที่ได้แสดงออก นะครับก็คือ
อืม
อันนี้ต้องขอบคุณว่าเราสามารถแสดงพื้นที่แสดงความคิด แสดงงานของเราในพื้นที่ตรงนี้ได้
ครับ
ถือว่าขัวศิลป์เนี่ยเป็นเวทีที่ต้อนรับสำหรับทุกคน
ครับ
นะครับ
งานอลังการมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเพนติ้งหรือเทคนิคการใช้ เกียง
และตอนนี้ผมก็อยู่กับศิลปินสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งครับ ชื่อพี่อรพินครับพี่อรพินครับได้ทราบมาว่าพี่อรพินก็แสดงงานบ่อยเหมือนกันนะครับแล้วครั้งนี้ที่มาแสดงงานที่นี่พี่อรพินรู้สึกยังไงครับ
ค่ะ โอ้ยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะอันนี้ขนาดเป็นครั้งที่สองนะ
โอ้
มันอบอุ่นนะคะครั้งนี้แบบว่างานเยอะกว่าเก่ามากอะค่ะมันหลากหลายเนาะ
คือมีการพัฒนาของการจัดนิทรรศการที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
รูปแบบการจัดวางนี่เปลี่ยนไปจากเดิมมาดูมัน เยอะงานเยอะมันกว้างแล้วมันดูอบอุ่นนะคะ
ดูทันสมัยมากขึ้น
เออ ค่ะค่ะ
พี่ระพีมีความภูมิใจมากน้อยขนาดไหนครับที่พี่เป็นศิลปินในเชียงรายแล้วมีขัวศิลปะที่นี่ครับ
มีความภาคภูมิใจแทนคนเชียงรายเนาะในฐานะที่พี่ก็เป็นคนเชียงรายคนหนึ่งนะ แล้วก็ยัง เป็นคณะกรรมการที่นี่ด้วย
โอ้
ร่วมสร้างนะสร้างขัวศิลป์ขึ้นมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าภูมิใจมากๆที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะที่ ได้มาสร้างขัวศิลป์ให้กับคนเชียงรายแล้วก็น้องๆคนเชียงรายหรือว่าไม่ใช่คนเชียงรายนะ
ครับผมและยังมีงานศิลปะโชว์ให้เราได้เห็นอีกด้วยนะครับ โอ้ผมรู้สึกเหมือนเป็นบุญเลยนะครับที่ได้เจอศิลปินในดวงใจและเสร็จแล้วได้ท่านได้เอามือจับหัวผมรู้สึกว่าเป็นบุญผมจะกลับไปตั้งใจทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยครับ
ครับส่วนผมก็เคยเจออาจารย์มาก่อนแล้วเพราะว่าแกเป็นรุ่นพี่ผมนะครับก็เหมือนอบอุ่นเจอรุ่นพี่รุ่นน้องที่เคยเรียนอยู่ที่พ่อช่างเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวตีสนิทกับแกแล้วก็ขอความรู้กับแกบ้างนะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปเลยครับ อาจารย์คิดยังไงครับที่อาจารย์เป็นผู้กันเหมือนผู้กันเบอร์ใหญ่ของประเทศไทยของงานขัวศิลปะที่หอศิลป์นะครับ
โอ้เอกเอ้ยเอกเอ้ยดูสิวังดูมันถามเลย
ผมชอบทานต้มตรงเลยอาจารย์
โอ้มันอยากเป็นผู้กันใหญ่นะแหมมันก็สุดยอดได้นี่ คือมันเป็นความสุขนะ
ครับ
ใช่ไหมคนเราวาดรูปเนี่ยมันเป็นความสุขนะเราได้วาดรูปเราได้ทำงานศิลปะเรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำ
ใช่ครับ
ถึงแม้เราจะอยู่ในประเทศที่คนก็ยังมืดบอดทางสุนทรียภาพอยู่
อืม
ถือว่าประชาชนของเรานั้นไม่ได้สนใจงานศิลปะเลย นะแต่ว่าก็ยังดีที่งานศิลปะของเรานั้นพัฒนาทำให้ผู้คน เข้ามาสนใจมากขึ้น
ครับ
นะในยุคสมัยของเอกไอวัง
ครับ
จะเห็นว่าเยอะขึ้นนะ
ครับ
ถ้าพูดถึงยุคอาจารย์เมื่อเป็นหนุ่มคนไม่ค่อยสนใจงานศิลปะเดี๋ยวนี้เริ่มสนใจเราดูได้ขนาดเราแสดงรูปอย่างเงี้ยก็มีคนในเชียงรายมาดูกันเยอะแยะ
อื ม ครับ ครับ
เราแสดงรูปที่ไหนก็มีคนเยอะแยะดังนั้นเนี่ย การเป็นคนวาดรูป นั่นคือสิ่งที่ เราถือว่ามันเป็น อะไรอ่ะการต่อสู้นะ เศรษฐกิจบ้านเมืองไม่ดีจึงทำให้คนเนี่ย ไม่ค่อยสนใจงานศิลปะไม่ใช่ไม่ค่อยสนใจสนใจแต่ไม่ซื้อน้อยลง
ใช่ ก็คือเสพน้อยลง
ซื้อน้อยลง
ใช่ครับ
ซื้อน้อยลง
ซื้อน้อยลง
ซื้อน้อยลงนี่คือปัญหาสำหรับพี่น้องเราที่ทำงานศิลปะ
ใช่ครับ
ถูกไหม
อืม
ดังนั้นถ้าเศรษฐกิจบ้านเมืองดี การเมืองเรียบร้อยโอ้คนมันนึกถึงรูป
ใช
มันอยาก่มีรูปไปติดบ้านมันอยากมีนู่นนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
งานศิลปะคืออาหารทางจิตวิญญาณเป็นความสุขของใจ
ครับ
ครับผม
ใช่
เป็นความสุขของใจ
ครับ
ดังนั้นคนเนี่ยเวลาซื้อรูปเนี่ย เครียดมาดูรูปสบายใจมีความสุข
ใช่ครับให้แง่คิดด้วย
ให้แง่คิดด้วย
ครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญ
ใช่
เนาะ
แต่ทั้งแง่คิดได้ทั้งปรัชญาได้ถึงว่าการอยู่ร่วมกันด้วย
ใช่ สำคัญ ขัวศิลปะเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นการรวมตัวของศิลปินเชียงราย
อ๋อครับ
ซึ่งถือว่าเชียงรายนี่มีศิลปินมากที่สุดใน
ครับ
ในประเทศไทย
ใช่ใช่ครับ
ไม่มีจังหวัดไหนที่มีศิลปินมากขนาดนี้
ใช่ครับ
อันนี้คือเหมือนเป็นที่อยู่ของศิลปินเลย
ใช
ศิล่ปินที่อื่นก็มาอยู่ที่นี่ จังหวัดอื่นก็มาอยู่ที่นี่ภาคอื่นก็มาอยู่ที่นี่มากมายมากมายมากเพราะว่าอากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีนะทุกอย่างมันสวยงาม
อ่าฮะ
นะมันเลยน่าอยู่เป็นเมืองสงบ
ครับ
น่าอยู่ดังนั้นอันนี้เป็น ถือว่า ขัวศิลปะของเรานั้นจึงเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าทุกที่
ทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งบุคคล
นะ การใช่ มีพร้อมหมด
อันนี้ภาพเขาเรียกว่า realist แต่ยังไม่เหมือนซะทีเดียว
ยังไม่ super realist
ใช่ ก็จะมีภาพ เขาเรียกว่าทิวทัศน์บ้าง ส่วนมากจะเป็นภาพ realist เยอะ
ฝั่งนี้นะ
ครับ
ฝั่งนี้สึกจะเป็นภาพ realist
อือฮึ แล้วก็จะมีสื่อวัสดุผสม
นี่ก็อาจจะเป็นทิวทัศน์ที่ศิลปินเขา ชอบหรืออยู่แถวๆนั้นละแวกนั้น
ครับคืออยู่ใกล้ตัว
โอ้ดูภาพนี้ เห็นไหม
ครับ
รู้สึกร้อนๆเลยนะ
ร้อนๆเลยนะ
นี่ไงเขาเรียกว่าอิทธิพลของสี
ครับ
สีทนร้อน
ใช้สีส้มสีม่วงสีขาว
นะ จริงๆแล้วสีเหลืองกับสีม่วงคือสีคู่มิตรหรือสีคู่ผสม
ภูมิ
สามารถจะผสมทั้งร้อนทั้งเย็นได้โดยที่ไม่เน่าใช่ป่ะอาจารย์เอก
ครับผม
ใช่ไหม
ภูมิตรนะครับ
คู่มิตรคือว่าทำยังไงก็ได้เอาสีตัวเนี้ยเข้าไปผสมมันจะไม่เน่า เพราะเราเขียนสีน้ำทีไรเราจะ เน่า
อย่าบอกว่าหน้าเขาเรียกว่าคุณ
<laughs>
อันนี้ช้างเอราวัณพี่วังรู้ว่าเป็นของศิลปินท่านใด
ต้องเป็นของอาจารย์พรหมาป่ะ
ถูกต้องนะครับ เอกลักษณ์ของท่าน
อาจารย์ท่านเพราะเราเป็นผู้สร้างงานศิลปะแล้วต้องรู้ด้วยว่า ชาวบ้านเขาทำอะไรกัน
ใช
ชาวบ้านก็คือผู้ที่วาดรูปเหมือนกับเราถูกไหมเพื่อที่เราปรับเปลี่ยนนะนี่ดูภาพนี้เขาเรียกว่าภาพ
่ ใช่ ครับ
erotic
erotic หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าภาพ surrealism
Surrealism ซึ่งแบบ จะแสดงให้เห็นสรีระของคนไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง
ใช่เขาเรียกว่าการตัดทอน
อาจารย์อาทร
ครับผม แล้วนี่ก็เป็นงานอีกชิ้นหนึ่งครับพี่วังเป็นงานแกะไม้ ของอาจารย์อำนวยบัวงามชื่องาน
ความรัก
ความรัก
มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่อันนี้ยอมรับ <laughs>
ผมว่าน่าจะเป็นคล้ายๆแบบไข่
ประมาณกับหัวสองคนชนกันมั้งก็อาจเป็นไปได้เพราะกลมๆอะไรเข้าหากัน
หัว
นะ
ตรงไหน
นี่ไงสมมุติไง เป็นรูปฟอร์มของศีรษะคน
อ่า
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้ว
แล้วนี่อีกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วถ้ามองอีกทีก็อาจจะเป็นลูกตาอันนี้จมูกปากอันนี้ก็ได้
ตืดๆนี่นะ โอเค อันนี้ คืออะไรเอ่ย
เอกไปดูสิ ดูสิ
พี่ไปแถบนู้นคนละท่อน อันนี้อะไรครับพี่วางอ่านดิครับ
ห่วง
ห่วง
เขาบอกแค่นี้ชื่องานคือห่วง
สั้นๆ
ห่วง แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวอะไรก็ได้ที่มันไม่ขาดจากกันระหว่าง สองสิ่งนี้สองสิ่งนี้อาจจะแทนค่าเป็นคนหรือเป็นความรู้สึกเป็นอะไรก็ได้หมดถูกไหม
แต่ผม
แล้วเป็นเอกอะ
มองไป พูดถึงความสัมพันธ์ถึง แนวความรักที่มีห่วงเช่นแม่กับลูกหรือเปล่า หรือคนสองคน
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ได้ ถูกไหม
ถูกต้องนะครับ
หรือเกี่ยวกับ ธรรมชาติกับธรรมชาติก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรใช่ปะ
ใช่ห่วงลูกโซ่ก็ได้เนาะ
เพราะการที่เขาเขียนเขาว่าห่วงแค่นี้ มันทำให้เรา
มันตีความมาเยอะ
จินตนาการต่อเองได้ถูกไหม นี่แหละคือการตั้งชื่อภาพหรือตั้งชื่อผลงาน
โอเค
ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีหน้าที่ของตัวเอง เช่นเดียวกับศาสตร์แห่งศิลปะ ยิ่งค้นก็ยิ่งลึกในความรู้สึกของศิลปิน ในบริบทของสังคมไทย ศิลปะเป็นสิ่งหนึ่งที่บำบัดทั้งชีวิตและจิตวิญญาณของมนุษย์ ด้วยเหตุนี้ ศิลปินหรือผู้สร้างงานศิลปะจึงมีจรรยาวิชาชีพที่ปฏิบัติต่อผู้คนและสังคมด้วยพันธกิจที่มนุษย์พึงมอบให้แก่กันในฐานะพันธมิตรในชนทุกชาติทุกภาษาครับ เหมือนเป็นพันธสัญญาต่อกัน โดยผ่านกิจการเพื่อสังคม
ขัวศิลปะของเรานะคะ ในส่วนของแกลเลอรี่และก็ร้านขายของที่ระลึกเนี่ยค่ะ เปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ แล้วก็ครัวศิลปินร้านอาหารของเราเนี่ยเปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ ทุกวันเลยค่ะ ก็ยังไงก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสมาชมผลงานแล้วก็มาทานอาหารด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องเอกก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเกี่ยวกับงานศิลปะ หลากหลายแขนง กับขัวศิลปะ ขัวซึ่งมีความหมายคือสะพานสะพานที่เชื่อมสังคมกับศิลปะ ศิลปะกับศิลปินศิลปินกับศิลปินและ ศิลปินกับคนดูครับ
แล้วนี่ยังเป็นมุมหนึ่งนะครับที่ว่าขัวศิลปะมีอาหารที่น่าชิมกับศิลปะที่น่าชมแวะเข้ามานะครับ
หมดเวลาลงแล้วนะครับ
เก็บกระเป๋า
สำหรับรายการตะลอนศิลป์
ออกเดินทาง
พบกับเราสองคนและงานศิลปะได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีคร
สู่จุดหมายไม่ว่าใกล้หรือไกล
สวัสดีคร
บั
บ
ออกไปค้น
บายกินเลยพี่
ออกไปหา
เดี๋ยวนะ
ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยของเราจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้โลกนี้ได้รับรู้ จะหวานจะเขียนเล่นร้องจะขอตามไปดู พูดคุยเรื่องราวอย่างคนอารมณ์ศิลป์